ฟีนิกซ์ อัญมณีที่ร้อนระอุในทะเลทรายโซโนรันแห่งนี้ไม่ใช่แค่เมืองธรรมดาของอเมริกา แต่เป็นเหมือนเตาอบขนาดยักษ์ที่คุณสามารถจัดปาร์ตี้ได้เลย แต่ต้องอย่าลืมเอาน้ำแข็งมาด้วยนะ พูดจริงๆ ถ้าคุณมาที่นี่ในช่วงฤดูร้อนก็เตรียมตัวรับความร้อนสุดๆได้เลย เรากำลังพูดถึงอุณหภูมิที่มักจะสูงกว่า 38 องศาเซลเซียสอยู่เสมอ และในปี 2024 ฟีนิกซ์มีอุณหภูมิสูงถึง 43 องศาเซลเซียสถึง 55 ครั้งในช่วงฤดูร้อน ซึ่งเท่ากับสถิติที่ทำได้เมื่อปีที่แล้ว ฉันเข้าใจถ้าคุณไม่ชอบอากาศร้อนๆ แต่เห็นได้ชัดเลยว่ามีคนจำนวนมากที่ชอบอยู่ในซาวน่า ฟีนิกซ์เป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ 5 ของสหรัฐอเมริกา เป็นเมืองหลักและเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในรัฐแอริโซนา มีประชากร 1.7 ล้านคนในปี 2024 และถ้าเราพูดถึงในเขตที่มีคนอาศัยอยู่หนาแน่น ซึ่งรู้จักกันในชื่อหุบเขาแห่งดวงอาทิตย์ ก็มีประชากรอยู่เกือบ 5 ล้านคน แต่ขอให้โชคดีในการหาคนที่เกิดที่นี่จริงๆ เพราะในประชากรฟีนิกซ์ 4 คน มี 3 คนนั้นเกิดที่อื่น เชื่อหรือไม่ ฟีนิกซ์ไม่ได้คึกคักแบบนี้มาตลอด มันกลายเป็นแบบนี้เมื่อไม่กี่ทศวรรษก่อน เมืองนี้เป็นเพียงจุดเล็กๆที่เงียบสงบบนแผนที่ ย้อนกลับไปในทศวรรษปี 1940 ประชากรมีอยู่ราวๆ 65,000 คน ซึ่งยังไม่ใกล้เคียงกับรายชื่อ100 อันดับแรกของเมืองที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐเลย ในเวลานั้น ฟีนิกซ์เป็นศูนย์กลางด้านการเกษตรเป็นหลัก และเศรษฐกิจของเมืองพึ่งพาสิ่งที่เรียกว่า 5C ได้แก่ฝ้าย ส้ม วัว ภูมิอากาศ และทองแดง แต่สิ่งต่างๆ เปลี่ยนไปอย่างแท้จริงในช่วงทศวรรษปี 1950 ต้องขอบคุณสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนชีวิตอย่างหนึ่ง ลองเดาซิ มันคือเครื่องปรับอากาศหรือแอร์นั่นเอง จริงๆ แล้วมันเป็นเวอร์ชันพกพาที่ออกมาในปี 1945 สร้างขึ้นโดยนักประดิษฐ์ชาวอเมริกันชื่อโรเบิร์ต เชอร์แมน ชาวเมืองฟีนิกซ์ต้องขอบคุณโรเบิร์ตมากที่ทำให้ชีวิตในฤดูร้อนที่ร้อนระอุนั้นสบายขึ้น ก่อนจะมีแอร์ คนในเมืองฟีนิกซ์จะย้ายเตียงออกไปนอกบ้านและสร้างเฉลียงเอาไว้นอน พวกเขาจะกันพื้นที่กลางแจ้งแบบนั้นด้วยม่านกันแสงหรือตะข่ายบางชนิด เพื่อป้องกันฝุ่นและแมลง น่าสนุก ประเด็นสำคัญคือแอร์มีส่วนสำคัญมากในการทำให้ฟีนิกซ์สามารถเป็นที่อยู่อาศัยได้ง่ายขึ้น ตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1940 เมืองนี้ในรัฐแอริโซนาก็ได้เปลี่ยนจากเมืองเล็กๆที่เต็มไปด้วยฝุ่นละออง มาเป็นป่าคอนกรีตที่กว้างใหญ่ และยังเป็นหนึ่งในพื้นที่เขตเมืองที่มีการเติบโตเร็วที่สุด 10 อันดับแรกในสหรัฐ ส่วนที่ดีที่สุดก็คือมันจะยังไม่เปลี่ยนแปลงในเร็วๆนี้ เนื่องจากเขตเมืองขนาด 1,344 ตารางกิโลเมตรนี้ล้อมรอบไปด้วยทะเลทรายอันกว้างใหญ่ มีพื้นที่มากมายให้เมืองเติบโตต่อไปได้ แล้วใครจะทิ้งทุกอย่างเพื่อย้ายไปฟีนิกซ์ ชาวแคลิฟอร์เนียเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเมืองนี้ จากการสำรวจล่าสุดพบว่าผู้เช่าใหม่1 ใน 3 ที่ย้ายมาฟีนิกซ์มาจากลอสแองเจลิส การสำรวจนี้อาจไม่น่าเชื่อถือที่สุด เพราะอ้างอิงจากลูกค้าของแหล่งข้อมูลเท่านั้น แต่ว่าสอดคล้องกับข้อมูลสำมะโนประชากรของสหรัฐจากปี 2019 ซึ่งระบุว่ามีชาวแคลิฟอร์เนีย 70,000 คนย้ายมาที่แอริโซนาในปีก่อนหน้า ความเชื่อมโยงระหว่างฟีนิกซ์กับ LA นั้นแน่นแฟ้นมาก จนบางคนถึงกับเรียกฟีนิกซ์ว่า LA แห่งต่อไป เราต้องให้เครดิตกับฟีนิกซ์ที่ใช้ประโยชน์จากความใกล้ชิดกับแคลิฟอร์เนียตอนใต้ เมืองนี้มีภาษีต่ำกว่า มีกฎระเบียบน้อยกว่า และมีค่าครองชีพต่ำกว่า ทำให้ฟีนิกซ์กลายเป็นแหล่งดึงดูดธุรกิจ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงและการบริการ ดังนั้นในช่วงทศวรรษที่ 1990 ฟีนิกซ์ถือเป็นแหล่งสร้างงานอย่างต่อเนื่อง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเราได้เห็นตำแหน่งงานเพิ่มขึ้น และอัตราการว่างงานลดลงเกือบครึ่งหนึ่งจาก 6.3% ในวันที่ 21 มกราคม 2014 เหลือ 3.4% ในเดือนเดียวกันในปี 2024 เมื่อพูดถึงปัญหาในเมืองใหญ่ การจราจรเนี่ยเป็นปัญหาเสมอ แต่เหตุผลอีกข้อที่ทำให้ฟีนิกซ์เป็นเมืองในฝันก็คือ เมืองนี้ไม่ได้มีปัญหาการจราจรติดขัดแบบที่คุณจะเจอใน LA จากการประมาณการพบว่าคนใน LA เสียเวลาไปประมาณ 119 ชั่วโมงต่อปี เพราะว่าต้องนั่งรถติดอยู่บนถนน แต่ในฟีนิกซ์กลับใช้เวลาเพียง 61 ชั่วโมงเท่านั้น ต่างกันมากเลยใช่ไหม และไม่ต้องพูดถึงเงินที่ผู้คนเสียไปโดยเปล่าประโยชน์จากการนั่งอยู่ในรถติด ใน LA ผู้คนใช้น้ำมันประมาณ 2,440 ดอลลาร์ต่อปี ในฟีนิกซ์พวกเขาใช้น้ำมัน 25 แกลลอน ซึ่งคิดเป็นเงินประมาณ 952 ดอลลาร์ มันก็ยังเป็นเงินที่มากอยู่ดี แต่พอเทียบกับ LA แล้วเนี่ยก็ถือว่าคุ้มมาก การจราจรที่โอเคในฟีนิกซ์อาจเป็นผลมาจากการวางผังเมืองมากทีเดียว ลองดูแผนที่เมืองฟีนิกซ์ คุณจะเห็นว่าเหมือนมีคนเอาไม้บรรทัดมาขีดเส้นตรงให้ถนนพอดี นั่นเพราะเมืองนี้ถูกจัดวางเป็นตาราง การจัดวางแบบนี้ทำให้การเดินทางสะดวกขึ้นมาก โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับเมืองที่มีทางแยกที่สับสน ทางกลับรถ และถนนวันเวย์มากมาย ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นคนในพื้นที่หรือเป็นนักท่องเที่ยวก็ตาม ฟีนิกซ์ยังมีถนนที่กว้างและสวยงาม เมืองส่วนใหญ่มีถนนสายหลักเพียงสายเดียว และถนนแคบๆหลายสายที่รองรับการจราจรที่หนาแน่นไม่ได้ แต่ฟีนิกซ์มีถนนกว้างอยู่ทุกที่ ดังนั้นเมื่อทางด่วนติดขัด คุณสามารถออกทางคู่ขนานและไปทำงานได้โดยไม่เครียดมากเกินไป เมื่อดูจากโอกาสในการทำงานและการจราจรที่ค่อนข้างโอเค ไม่น่าแปลกใจเลยที่คนจะยอมทนกับความร้อนแล้วก็ย้ายไปฟีนิกซ์ แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิด ความร้อนก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเหมือนกัน เพราะที่นั่นร้อนและแดดจัดมากจริงๆ เรากำลังพูดถึงวันที่มีแสงแดดจ้าโดยเฉลี่ย 300 วัน หรือมากกว่า 85% ของชั่วโมงแสงแดดต่อปี แต่ฟีนิกซ์ก็ใช้ประโยชน์จากแสงแดดอย่างเต็มที่ และแสงแดดที่มีอย่างสม่ำเสมอนั้น ก็ทำให้ฟีนิกซ์กลายเป็นเมืองแห่งพลังงานแสงอาทิตย์ชั้นนำแห่งหนึ่งของประเทศ ตอนนี้คุณอาจสงสัยว่าเมืองกลางทะเลทรายที่ฝนแทบไม่ตกเลยจะมีน้ำพอใช้หรอ มีพอสิ ฟีนิกซ์จัดการน้ำได้ค่อนข้างดีด้วยแหล่งน้ำหลายแหล่ง ฟีนิกซ์ไม่ได้พึ่งพาฝนเพียงอย่างเดียว ซึ่งถือเป็นเรื่องดี เพราะอย่างที่ทราบกัน ชีวิตในทะเลทรายนั้น น้ำส่วนใหญ่มาจากทางตอนเหนือและตะวันออกของหุบเขา ซึ่งหิมะละลายจากภูเขาและไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงที่แห้งแล้ง น้ำส่วนใหญ่ของฟีนิกซ์มาจากโปรเจกต์ Salt River ซึ่งนำน้ำผ่านคลองและท่อจากแม่น้ำ Salt และแม่น้ำเวอร์เด และยังมีโปรเจกต์ Central Arizona ซึ่งนำน้ำทั้งหมดมาจากแม่น้ำโคโลราโด โปรเจกต์นี้ยังได้รับน้ำจากใต้ดินอีกด้วย และฟีนิกซ์ต้องใช้น้ำทุกหยดอย่างคุ้มค่า พวกเขาจึงมีการรีไซเคิลที่ยอดเยี่ยม นำน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วกลับมาใช้ใหม่ เพื่อให้สวนสาธารณะเขียวชอุ่ม และยังเติมน้ำใต้ดินอีกด้วย เนื่องจากฟีนิกซ์มีแสงแดดเกือบทุกวันตลอดทั้งปี จึงเป็นเรื่องปกติที่ผู้คนจะรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยเวลาฝนตก แต่ที่จริงแล้วเนี่ยฟีนิกซ์มักจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่เสมอแหละ แม้กระทั่งช่วงที่อากาศไม่ดี เมื่อฝนตกในทะเลทราย ชาวบ้านจะได้กลิ่นดินที่เป็นเอกลักษณ์ กลิ่นนี้เกิดจากพุ่มไม้ครีโอโซตซึ่งเป็นพืชในทะเลทรายที่ส่งกลิ่นหอมอย่างน่าทึ่งเมื่อฝนตก ผู้คนบรรยายว่ากลิ่นนี้เหมือนกลิ่นฝน และพูดตามตรง กลิ่นนี้เป็นหนึ่งในกลิ่นที่สดชื่นและสะอาดมาก จนทำให้คุณลืมไปเลยว่ากำลังอยู่ในทะเลทราย ถ้าคุณเคยนึกสงสัยว่าทำไมเมืองฟีนิกซ์ถึงถูกเรียกว่าฟีนิกซ์ มันมีที่มาจากตำนานอันโด่งดังเกี่ยวกับนกที่ฟื้นขึ้นมาจากขี้เถ้า และหลังจากที่เราได้รู้ถึงสิ่งพิเศษต่างๆเกี่ยวกับเมืองนี้ และความสามารถพิเศษในการเปลี่ยนความท้าทายให้เป็นข้อได้เปรียบแล้วเนี่ย เราบอกได้เลยว่าชื่อนี้มีความเหมาะสมอย่างยิ่ง